เอาจิโลมาพี่น้องมาฝาก สิส่งไปไทยเนาะ หลานอยู่ไทยเพิ่นสั่งจิโล เฮาก็เลย ไปซื้อมาให้เพิ่น ก็เงินเพิ่นนั่นแหละซื้อพี่น้องเอ้ยเฮาเป็นนายหน้าซื่อๆ แต่นายหน้าก็บ่ได้จักบาทดอกห้าร้อยโตพี่น้องนี่ โตละบาทเนาะ เอามาส่งให้ เอื้อยให้แม่เพิ่นไป ฝาก หลานสาวหลานชาย อยู่กรุงเทพเขาเจ้าอยาก เดี๋ยวเอาออกก่อนพี่น้องเอ้ยอย่ามันตาย
อืม อืม
อันนะ
อืม
มองเท่านี้
อืม
มีแมนเจ็บแห้วเอ้า
อืม
เจ็บแห้วก็มีแมน
ของจะเรื่องจะมีแม่นอืม
โอ้ เบิ่ง
เอ็นนะคะว่าเขา
อันใดเบิ่ง
ฮะ ฮะ
เออแต่มันก็ไม่แดง
เลย เหรอ มันก็ยังเจ็บค่ะ
ไม่แดงไม่เปิดได้มันก็ปกติ
ยังเจ็บ
คือน้ำลายกับยาบ่
หลังเธอก็เนี่ยหลังเธอก็เนี่ย ไปหาหมอแล้วเอายาเข้ามากินยังเนาะ อืมอืม อืมเอาเกิดเอออ่ะ ฮะฮะอืม
อืมถ้าแม่นทางนี้ก็เลือกเบิ่งบ่ทางนี้บ่แถวนี้บ่
ตัวนี้เส้นนี่เจ้าเขาคุมก็ไม่เจ็บไปเลยดอกตัวนี้
อืม แถวนี้เนาะ
แต่มันไม่เข้าเนาะ
มีที่คือทางนอกมันก็ไม่แดงเลย
อืมอืม
แต่มันเจ็บทางโกงบ่
อืมเขาก็งงเขาก็งง เป็น
มันแต่มันก็มีแดงอยู่โกงก็
มันคือคาราแล้วมันเป็นอันฮอดอันนั้นมันเป็นเอ็นเข่งเนาะ
อืมคล้ายๆแบบว่า
มันเข่ง
เอ็นฮอดบ่เอ็นฮอดเอ็นเข่งเนาะ
มันเข่ง อืม
ถ้าไปตรวจเบิ่งมื้ออื่น เดี๋ยวสิพาไปมื้ออื่นกันมื้อนี้มันค่ำแล้วนะ
อุ้ยไปได้
มันเพที่รอเขาก่อนมันสิตาย
ว่าใจว่า มันหมดเดือนมันหมดที่ห้าแสนตัวอาตายบอกกระกระดอ
หมดแล้วก็หมดแล้วเนาะ
ว่าโอ้แล้วนะ อืม
นี่พี่น้องนี่
ที่ห่อเขาไปตัดเศษเลย พี่น้องเอ้ย แต่ค่อยได้กินค่อยเอาหลักเอาไปดอก
เอาแล้ว
นี่คือกิน
นี่ให้กิน
กินอยู่จะจะกินเนี่ย จะได้เอ็ดพวกที่ได้ไปได้ใช้ที่ห่อค่ะ
แต่มีที่หนักได้นี่นะ
ฮะ
คันคันเกินกับมีลายคันคาดก็น่าสิมีลายมันโอ้ยเพราะเรื่องอย่างมันหนัก โอ้
ง่ายเห็นแบบ
ครึ่งคู่
โอ้โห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 
ครึ่งคู่นอกกระแพง
ตรงกระถาง
ครึ่งกระทังนี่
นี่นี่ถูกกระถาง เอาใครใครจะไป
กับได้ข้าวปุ้นมาพี่น้องข้าวปุ้นนี่สองโล น้ำสองถุง กินแล้วไหมแพง
อืม
เอามีที่ผู้กินบ่เดี๋ยวนี้ นี่กินก็ไว้เขาผู้กินผู้ละ
เออแต่แค่น้ำหมูด้วยเอามามาจิตตักไหนกินไม่กินด้วยอันนี้นะ
อืม เองกันนี่
บ้าถูนี่นี่นี่
อืม
ตัวมีเยอะอ่ะ
อ้าวเจ้าตีนไก่กับตับ
อ่า โอ้ โอ้
เออ
เอ อเชฟอร่อย
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มเลยเด้อวันนี้เริ่มเยอะเลยเด้อบาทนี่
อะไรตาป้า
อ้าวก็ตับนี่แล้ว
ไปไหมไปเอาถ้วยไป
อืม ไปกันเยอะนะ
ไปมาจากไหนที่นุ่งข้าว
ปฏิตับเปื้อกับตับเฉียบเลยเจ้า
ไป
โอ้
โอ้ ในกินอะไรพอ
โอ้ย น่ะในตีนจะขน
มาคูณกันหน้า
สาม
พอดอก
เดี๋ยวเตะเจ้าแล้วมีหูตรงนั้น เนาะเพลง อ้าวคำเพลงมีเยอะอ้าว
ไปเอาถ้วยนะลูกไป
อ้าว
อีที่สัญญา
เอาคู
โอ้ยกันนี้นะก็
ฝากเลย
กันนี้นะก็มีกลิ่นเท่านี้แล้วเว้ย
ฝาก พอบ่ เอาอีบ่
อ้าวไม่เอา
มีเยอะ
เยอะแต่ตอน บ่แพง
อายุเข้าอายุ เยอะไปดิ
อืม เยอะมันมียินเนาะ
อืม
จะบังคับไปเหรอ
นี่บังคับคนเหลือได้
<laughs>
เออ แล้วคนเลือกไปพูด
เขาเจ้าบ้านนาการเจ้าบ้านนาการ
โอ้ย บรรยากาศมันบอก
สั่งเขา เมื่อก่อนเราไปคูดรู้ก็ได้มีลาย
อืม
อันนี้สั่งเขา
ห้องเรียนก็ ไปกินค่ะ
ห้าร้อยตัวพี่น้องไอ้ตัวละบาทเนาะ
มัน คำเอาเลยนะมันก็ไม่ได้แล้วมันเยอะ
เออ
เงินครบ
ผมเมื่อนี้มันตัวละบาทตัวละบาทได้โอ้ยพอจะพูดได้กับเมียน้องคอย
พอได้ตัวหนึ่งก็ยิงกินจนได้ตาย
อืม ยากยา
ลองไว้อยู่
ว่าแต่กลางคืนก็นอนหลับอยู่ใช่ไหม
นะ
อืมกลางคืนมันก็มีที่เจ็บบอก
ล้างบ้านเอากันที่มือล้างบ้านเอากันที่มือ
อืม
พอหีหีเนี้ย ล้างบ้านอาคือน้ำหลังกับมีเจ็บล้างบ้านกับเจ็บ ไปแล้วชักน้ำมันช่องไปแล้วพ่อเลย ไปไปเป้า
พอละ
นี่เลย
มึงเถอะ
มันบ้านมันข้างต่ำนะ
ผู้หนึ่งนี่ผู้เป่า
รอลูกจะเลย
ผู้เฒ่า เฒ่า พระเจ้าว่าเราเป่าก็ไหว
นี่เรา
นี่ไปเป่าบอก
พาไปเราไปที่ค่ะ
ไปมื้อละมื้ออื่นบอก ตกลงจะไปหาหมอหรือจะไปเป่าเอา
ไปเป่ามือไป
ไปเป่าบ่ไปเป่าก็แล้วแต่เจ้าแหละตามใจ
ไปเป่าไปไม่เป่า
มันไปเป่าก็ มื้ออื่นจังไป
โอ้ย
แล้วแต่ได
บ่บ่บ่กูทำชื่อเด้อเลอ
เออ
ลุงนะมันไม่รู้จักชื่อมัน
อี จันดา
บักจันดา เขาขออีอีได้
เออ
มันไปเปิ้ไง มาซักยาเจ็บกระแตหู
เพิ่นเว้าเขาผ่านอยู่บ้านนี่เพิ่นมือ
เจ็บกระแตหูกูวะ
แต่ว่ามีได้ อันคาวีก็เลยมีได้มา
เจ็บกระแตหูกูก็ว่านะ ไปอันห้าเฮ็ดลาว่ามัน พอ
อืมนั่นแหละ ก็น้องเขาเรียนนะแล้ว
นั่นแหละจะว่ามันมีที่จักชื่อแล้วว่าแล้วมันมีที่จักชื่อ อืม แต่มันมีกี่นะพี่สาว
เอาข้าวปุ้นมามีกินพี่น้องเยอะขี้รอนี่ อ้าว
มันมีผู้กินร้อยไปเอาครูร้อยแล้วฮะแล้วเหอะนะ
พี่เลิกก็มีกินบัดนี้
แล้วเหอะนะ
เอาไปนำป้าจ้ะ
ดูแล้ว
เอาไปนำป้าไป
โอ้ยโอ้ยได้หลายคือคำมีเขาเลย
อืม
ไปไปเลย พี่ พี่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  เออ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 
แล้วแต่เพิ่นพี่น้องเยอะไปเป่าก็พาไป เฮินก็ติดกันนั่นแหล้วกับเฮินกับลุง
ไปเฝ้าไว้ก่อน
แต่ว่าตัวเลยดีกว่า
บอก
ย่านบ่
เขาไม่ย่านโตดไปมันจะโตด
อืมตัวยังว่าเฮาฮู้เด้ว่าเป็นเปอก็ได้ คันเป่าบัดมันมีฮู้แล้วคันตรวจเนาะพี่น้องเนาะ
ไปบาทนี้เออในความเอาไป
ไปตรวจเขาก็ฮู้
ในปิ้นบาทนี้
อืมไปเพิ่นบ่ให้มีกิน
ไป
ก็ยางจะก็ได้แต่ก็ยางเก้
มามารับเลยมองว่าอันหลุงมาลุงเอามามา
โอ๊ย
รอยังไปถึงถึงข้าวนี่ ไปเพิ่มก็ไปไปมอเตอร์ให้แล้วก็
อืม ไปตรวจเบิ่งก่อน
มันได้เยอะปะใจเขาไปวัดทองเขา โอ้ยหัวมี
อ่าแล้วแต่จะไปประชองก็ไป
ไปเพื่อดึกไก่ก็แล้วคือว่ามอเดินก็ได้เหนียวโก้อยู่
ได้บ่
ได้
มีฮู้กันเด้แต่เคยพาบังคับหมาอยู่เทื่อหนึ่งช่วงยามแลงนะมันมีค่อยสบายเลย
เป็นแล้ว ได้โจได้โจอยู่
กระตุ้นก็แบบแค่คันเขิงรูไปซื่อมันมีมันมันมีได้อันแนวเอกนะ
มีได้อันนี้นี่
เออก็ได้เลยแนวนี้นะแต่คันเว้าหามันต้องแนวเอกพู้นแหล้วมันจึงดี แนวเอ็กซเรย์นี่มันจึงสิเขาก็ใส่กล้อง คอมเขาเจ้ามันจึงเห็น
แล้วมีได้บ่
ข้างในอันนี้จักห้องมีได้เฮาไปเนาะเด็กน้อยเราก็แค่วัดไข้ซื่อๆมันไม่เป็นเปอ
โอ้ยอีกก็บอกออกเจ็บนี่เจ็บกระแตโหนี่แหละก็
เคยไปอยู่จ้ะหมอ
ได้ไปสักที
ได้ยินแต่เขาว่า
เจ้าเดี๋ยวอยู่แล้วเสียแล้วจ้า ห้องมึงก็เคยว่านี่ลูกว่าอย่าเหินโตว่า ห้องมึงก่อน
เออมื้ออื่นต้องไปไปทางใดก็ไป
ใช่ละอันตัวเยอะเนี่ยแล้วว่านี่ตัวนี้ออกห้าเขา
เออบัดแล้วพู้นแหละอ้อก็แม่น
เห็นบ่
มือเลยแล้วแหละ
แล้วแล้วจังหวะนะ แต่พอดีคืออันพูดเนาะเอาเป็นเลยเยอะ กินอยู่ข้าวแล้วก็กินกับมันกินฉะนั้น นี่ก็ตึกเฮได้อัน เยอะปลาตะเพียนตัวหนึ่งก็ปลาอัน เนื้อปลามาหลางน้อยสามตัวตัวอีกจ้ำกูก็ไม่กิน ยามันถูกยา แล้วมันมียาแล้วมันไม่ได้ยาเด้อ
โอ้ยกินข้าวกันเนาะมันร้อน
อืมวางให้กินอันนี้แล้วเขากินข้าว หมอจ้อยละหมูแต่คนแรก
มือตรงนั้นล่ะ
เมื่อวันอาทิตย์
ตั้งแต่
เออมือ
มาแต่ว่ามาแต่
ไปดอนมาห้าเลยตื่นแล้วก็
ตื่นมาในมือ
มือค่ำแล้วก็มาหนัง ไปเช้าแล้วก็หมามาอะไรเอาไปดอนละหมูหมูละค่ำละหมาอีก
อืม อืม
แล้ววันนี้เรามีหมูละนอนเผาเอากันละหมูท่าโมนี่ จนหม้ออยู่ดิ กันกันยากอ่ะไม่ยากเนาะ
อืม
เดี๋ยวเป็นก็ ทำใจคือเนื้อเป็นแล้วเนาะโอ้ยเบิ่งอาทิตย์เขาอัน ที่เคย เบิ่งกับคนไม่ได้เว่าเป็นเรื่องแม่ค่ะ ไม่ได้เว่าคือไปเก้าป่านนั้นได้
อืม
เนี่ย
แต่แล้วใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง
<laughs> กายเสียใหญ่บ่
เออจนได้รู้แล้วกลับไปแล้วพี่น้องเอื้อยๆกันเนาะ นี่แหละมัน ครอบครัวเนาะ
ปกติบ่
มันเว้ายาก
บ่ยากนั่นแหละ
เพื่อจะตัดกันขาดกับบ่แม่นของคอย มามื้อนี้คือว่าสิเห็นเพิ่นบ่เห็นเพิ่นกลับคืนดีกันแล้ว ยังอยู่นำกันตั้งเป็นสิบปีเนาะ
อืม
สิบกว่าปีพู้นแหละ
สิบกว่าปี
อืม ประคองกันไปอยู่ได้แล้วก็อยู่อยู่บ่ได้แล้วก็ บ่อยู่ พอยังไม่เข้ามา
ทำพุ่น หาดังไผ่มันเข้ากันเนาะ
ไปไป
อันนี้ก็เขามันกินค่ะมันกินฉันนี่นะ
อืม
มันก็วิ่งเนาะ
ไปไหว้แล้วเอาไปไหว้
เดี๋ยวก็อันเอาจะไปยังทำบันมือเขาทำที่บอกอ่ะเออนั่นนี่แหละเขา
เห็นเพนเลอเห็นเพนเลอ
ขนาดปิ้งกับบักขู่
อืมเอาไปล้าง
โอ้ยขนาดไปล้างนะ
เอาครับไปไว้เอาไปไว้แล้วแม่ครูนะพอไว้เพื่อนนี่
เอาก็ได้สิไปอะไร เอาน่ะ
แม่ก็บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้เนาะ เจ็บ เจ็บหมองนี่พี่น้องนี่ นี่แหละนี่หมองนี่ แต่ทางในก็ เพิ่นให้เบิ่งก็บ่ได้แดงทางนอกก็บ่ได้แดง แต่ว่าเจ็บ มื้ออื่นสิพาไปหาหมอ มื้ออื่นเขยหล่าสิพาไปหาหมอเนาะ เพิ่นว่าอยากไปเป่า เขยหล่าว่าไปตรวจดีกว่าเนาะใครก็ไปเป่า ไปตรวจก็ดีไปเป่าก็ดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปตรวจ เราจั่งรู้ทางในเนาะ ว่ามันเป็นอิหยัง คันไปเป่านี่ดีคือกันแต่ว่าเราบ่รู้เด้ ก็เลยสิพาเพิ่นไปตรวจเบิ่งเลย จั่งสิรู้ว่ามันเป็นอิหยังเนาะมันเจ็บแนวนี้ เจ็บได้สองสามมื้อแล้วแหละ แต่เขยหล่าก็บ่ได้มา มื้อนี้ก็เลย มา มื้ออื่นสิพาเพิ่นไปหาหมอ ไปตรวจเลยดีสุดเนาะพี่น้องมันจั่งรู้เอ็กซเรย์เบิ่งนั่นนะ ว่าจั่งรู้ว่าเป็นหยังเป็นหยัง มันจั่งสิได้รักษา ทัน ได้รักษาได้ปัวทัน เพราะว่าคุมื้อนี้มัน โรคภัยมันหลาย เฮ็ดหยังก็ได้ต้องให้มันรอบคอบ โรคภัยไข้เจ็บหลายคุมื้อนี้ มื้ออื่นพู้นแหละจั่งสิพาเพิ่นไป มื้อนี้มันค่ำแล้วเพิ่นว่า มื้ออื่นจั่งไปก็ได้เพิ่นว่าเนาะ เวลาก็สิมื้ออื่นจั่งสิพาเพิ่นไป คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อสบายดี